หุ้นกู้บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 1 ปี 8 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 7.3% นะครับ ตัวหุ้นกู้มีทั้งหมด 2 ชุด มีทั้งในรูปแบบของมีประกันและไม่มีประกัน เดี๋ยวเรามาไล่ดูรายละเอียดของหุ้นกู้แต่ละตัวกันครับ บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชน ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะครับออกเสนอขายหุ้นกู้นะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน เปิดให้จองซื้อวันที่ 2 3 4 เมษายน 2567 นี้นะครับ หุ้นกู้มีทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันนะครับชุดที่ 1 เป็นหุ้นกู้มีประกันอายุ 1 ปี 9 เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 7 ต่อปีนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 นะครับมีประกันของอะไรประกัน 1 ที่ดินเปล่านะครับเนื้อที่ 93.3 ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่เขตดินแดงแขวงดินแดงจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับราคาประเมิน 17.26 ล้านบาทนะครับแล้วก็ 2 ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนื้อที่ 226 ไร่นะครับศูนย์งาน 17.1 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับราคาประเมิน 662.9 ล้านบาทนะครับ 3 ห้องชุดอาคารชุดพักอาศัยนะครับโครงการเบลล่าคอสตาหัวหินนะครับ ตั้งอยู่ที่ปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับพื้นที่ 4,981.53 ตารางเมตรนะครับราคาประเมิน 525.32 ล้านบาทนะครับทรัพย์สินที่เป็นประกันทั้งหมดเป็นกรรมสิทธิ์ของกลุ่มบริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนไม่ติดภาระผูกพันนะครับมีมูลค่ารวมของหลักประกันไม่ต่ำกว่า 1.3 เท่าของมูลค่าหุ้นกู้ที่เสนอขายนะครับ นี่คือหุ้นกู้ชุดที่ 1 นะส่วนชุดที่ 2 เป็นหุ้นกู้ไม่มีประกันอายุ 1 ปีนะครับ8 เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 7.3 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 นั่นเองนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้นะครับ BB แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 นั่นเองนะครับเสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันนะครับและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นแล้วก็ข้อจำกัดนะครับในการโอนหุ้นกู้นะครับ โอนให้เฉพาะผู้ลงทุนสถาบันหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นและการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้นะครับเฉพาะ2เงื่อนไขนี้เท่านั้นนะยกเว้นจะเป็น การโอนทางมรดกนะครับผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้นะครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์สยามเวลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ UOB Kayhian ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัดระยะเวลาการจองซื้อวันที่2 3 4 เมษายน 2567 นั่นเองนะครับ ความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 7 ใน 8 อันดับความเสี่ยงนะครับหัวข้อความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้มีทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันนะครับบริษัท ความเสี่ยงจากการที่บริษัทนะครับอาจจะมีผลการขาดทุนในช่วงโควิดนะก็ต้องดูให้ดีแล้วก็บริษัทมีความเสี่ยงในการชำระหนี้หุ้นกู้นะครับจากการพึ่งพิงหุ้นกู้ในสัดส่วนที่สูงนะครับ นะ บริษัทมีหน้าที่ดำรงอัตราหนี้สินสุทธิต่อส่วนผู้ถือหุ้นนะครับให้ไม่เกิน 2.5 เท่าตามเงื่อนไขนั่นเองนะครับจึงอาจจะเกิดความเสี่ยงหากบริษัท ปฏิบัติไม่ได้นะครับตามที่ระบุเอาไว้นะนี่คือเบื้องต้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะเดี๋ยวผมเอาแฟลชชีตเนี้ยทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์วิดีโอนะครับสามารถเข้าไปหาอ่านได้นะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ